ครับ เอ่อ มื้อนี้มาแจ้งข่าวอีกแล้วครับ ข่าวนะครับ ผุดสี่มาตรการคุมอ้อยไฟไหม้นะครับ ปีนี้คันอ้อยผู้ใดไฟไหม้นี่สิถูก สิถูกจำกัดหลายอย่างนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ปีที่แล้วนี่อ้อยไฟไหม้ก็สิได้เงินแปดสิบกว่าบาทนะครับ ส่วนอ้อยสดนี่ได้เงินตั้งร้อยแปดสิบกว่าบาทนะครับ ต่างกันหลายนะครับ แต่ปีนี้เหมือนที่เอามาตรการนะครับ มา มาคุมนะครับ แล้วก็มีเงินมาล่อเนาะ ก็คือการตัดอ้อยสดเนี่ยได้สองร้อยบาทนะครับ เบิ่ง เบิ่งแล้วน่าสิได้หลายกว่าเก่าเนาะ เพราะว่าปีที่แล้วได้ร้อยแปดสิบบาท ปีนี้ได้สองร้อยนะครับ แล้วก็สิคุมให้มันเหลืออ้อยไฟไหม้อยู่ประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เบิ่ง เบิ่งทรงนะครับ นะครับ แต่ว่าคันซวยมาคันไฟมันไหม้มันก็จำเป็นนะครับเนาะ เป็นเกษตรกรชาวไร่อ้อยเรานะครับ นี่นะครับ แล้วก็มาตรการหลักๆคือเพิ่มเงินอ้อยสดให้แหละครับ สองร้อยบาทต่อตันเนาะ ก็สิหาเครื่อง เครื่องไม้เครื่องมือมาซอยแหละ เบิ่งทรงนะครับ แต่จั่งใดก็คงสิได้ตัดใช้แรงงานตัดคือเก่าแหละครับ คันผู้มีอ้อย อ้อยน้อยนะครับ ครับ ของปี ของปีนี้เนาะ ของปีหกสามเนี่ยครับ ปีหกสองหกสามเนี่ย อ้อยไฟไหม้ได้แปดสิบหกจุดเจ็ดเก้านะครับ ส่วนอ้อยสดได้ร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดหกศูนย์บาทนะครับ นี่ครับ เงิน เงินที่ซอยนะครับ